สำหรับพ่อบ้านแม่บ้าน
เพราะบ้าน
สำหรับออฟฟิศ
ใช่โรงแรม
ที่ไม่ซีเรียสตัวนี้เลยครับผมง่ายๆทำง่ายๆใครๆก็ทำได้จัดไปครับผมนี่คือรุ่น
KD-310GB
GB มาคุณไหมเริ่มแบบเปิดเครื่องเลยแบบผมแบงค์เลยตอนเนี้ยต้องทำยังไงบ้างครับ
ก็อันดับแรกครับก็คือถอดกล่องถอดอะไรให้เรียบร้อยนะครับก็คือ
เสียบปลั๊ก
ปลั๊กเป็นเหมือนเดิมก็คือต้องหาหัวแปลงเป็นอินเตอร์มาแล้วก็เติมน้ำครับเติมน้ำเหมือน KD 310
เหมือนเดิม ปลั๊กอังกฤษ ที่เดิม แต่เดิมได้เท่ากันไหม
330X เท่ากันครับ 2.5 ลิตรเยอะเยอะนะ
โอ้โหเพียบเลยกินทั้งออฟฟิศอ่ะ
เยอะ
จัดไป
แต่ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งคือมันมีเครื่องบดในตัว
เป็นไปได้อย่าง <laughs> เจ๋งมากเลยจอร์จไม่ใช่คุณไหมยังไงต่อ
ตัวนี้สามารถตั้งเวลาในการบดได้แล้วก็ตั้ง pre-fusion ได้ตั้งอุณหภูมิน้ำได้ เดี๋ยวเรามาเล่นให้ดูดีกว่าพูดไปก็เดี๋ยวหาว่าโม้
ไม่พูดไปพ่อบ้านแม่บ้านไม่รู้เรื่องพวกเนี้ยเดี๋ยว
ใช่ก็เดี๋ยวมาค่อยๆสอน
สอนเซตให้เอาไปโอ้ยแกอยู่ข้างๆแล้วสีเข้ากันเลยนี่มันคืออะไรเนี่ย
อันนี้ผมวางไว้เผื่อแบบลูกค้าอยากได้ไปบดที่บ้านแบบซีเรียสอีกสักหนึ่งโถเมล็ดอะไรอย่างเงี้ยครับ
หุ่นยนต์เหรอ คืออยากเปลี่ยนเมล็ด
ใช่หรือว่าจะเป็นตัว single dose ก็ได้เดี๋ยว WPM มีตัวใหม่มา
แล้วมีอีกโถหนึ่ง อ๋อ หรือว่าตัวนี้ทำ single dose ได้ด้วยไม่เหมาะนี่ on demand ไป
ไม่ได้ ใครอยากแบบค้างโถใช้งานเร็วๆอะไรเงี้ยก็เป็น
บดได้เยอะ
on demand ไปดีกว่า
อย่ามาดูซีรีส์ใหม่ๆของเรานะครับผมถ้าอยากได้ก็จัดไป
ใช่
25,000 มีทอน จัดไปตัวแทนจำหน่ายก็โอกะเหมือนเดิมครับ
ปุ่มเปิดเครื่องครับอันนี้
กดทีเดียวเลยไหมฮะหรือกดค้าง
กดทีเดียวครับ
แก๊กเลย
ใช่มันจะขึ้น preheat นะครับก็คือกำลังทำความร้อนอยู่นะครับ
ดูไว้ ประมาณกี่นาทีกว่าจะได้แดกอันนี้
ถ้าเปิดตอนเช้าก็น่าจะประมาณไม่เกิน 5-10 นาที
โอ้มาฮะผ่าน10
ใช่ครับ
นาทีก็ได้แดกแล้วก็ถือว่าเร็วครับผม
ใช่แล้วอันนี้ก็การ steam เป็น Cool Touch
คูทัสอีกแล้วโอ้โห
ใช่ สามารถปรับแรงดันได้5ระดับ
5 ระดับด้วย
ใช่ไอจริงๆแล้วแบรนด์ WPM เนี่ยคือเขาซีเรียสเรื่องการ steam นม
การ steam
ใช่เพราะว่าในการแข่งขันหรือว่าอะไรเงี้ย
เอาคน
WPM เขาค่อนข้างมีชื่อ
เต็งหนึ่งตัวเต็งตัวเต็งเอากำไรจากอะไรเนี่ยงานบุญเหรอ
ใช่ครับ
เอาไปดูต่อพี่ฮีแล้วเรียบร้อย
Preheat เสร็จเรียบร้อยนะครับขึ้นต้นตัวเลขคือพร้อมใช้งาน ก่อนใช้งานเราก็อาจจะมาตั้งค่าอะไรต่างๆของตัวเครื่องแต่ตัวนี้ต้องบอกก่อนว่าเวลาบดเนี่ยเราสามารถตั้งได้ไม่เกิน10 วินาที
อ๋อตรงนี้คือเวลาของการไหลตก
เวลา ถูกต้อง
ก็เลยตั้งเนี่ย 5.5 วิกดมาออกมามันก็จะเราต้องมาเช็คแหละว่ากี่กรัม
ใช่ ใช่อาจจะครึ่ง
อาจจะครึ่ง
ถ้าสมมุติเราใช้18กรัมเราก็ดูว่าไอ้9กรัมเนี่ยกี่วินาที
คิดง่ายๆตัวเนี้ยมันสูงสุดคือ10 วิ
ใช่
มันตกไม่ถึง18 กรัมอ่ะ
ถูกต้อง
ก็กดให้มัน2 รอบแค่นั้นเองตอนนี้เราตั้งไว้ประมาณ
ถูกต้อง
5.5 วิ
5.5 เดี๋ยวเราลองมาดูกัน
ลองมาดูว่า2 รอบของมันจะได้18 กรัมหรือเปล่า
ใช่เพราะว่าปกติเวลาเราจิ้มเข้าไปเนี่ยเวลาเราออกมากระดกกระดัดอะไรเงี้ยมันก็ต้องเข้าไปใหม่รอบ
2 รอบ
มันไม่ได้มีปัญหาอยู่แล้ว
เพราะมันจะพูนจนล้นโอ้โหมันเขาคิดมาแล้วเขาเลยทำอย่างนี้ไงอ้าวลองดูมีบางอย่างที่เครื่องมันไม่มีแน่นอน
ถูกต้อง ถูกต้อง
น้ำร้อนไง
น้ำร้อนมี
เฮ้ยตรงไหนปกติมันจะมีซ้ายกับขวานี่ steam ไหน
นี่ดูเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เฮ้ย
เฮ้ยโอ้นี่
เอาไว้ชงโกโก้ชงอะไรได้ครับ
โอ้โหนี่มันเหมือนรูแตรนเลยนะ <laughs> รูแตรนอ๋ออย่ามือมาจับนะ
อย่าเอามือไปจับนะ ร้อนนะ
ไม่อย่ามันตอดตั้งอุณหภูมิได้ด้วยไหม
ไม่ครบ อุณหภูมิมันจะเป็นอุณหภูมิเดียวกับไอตัว
อ๋อถ้ามาตั้งอันนั้นมันเรามาดูทีละเรื่อง
ตัวชงใช่ ใช่
โอเคคราวนี้เรามาดูไอ้ฝั่งที่มันมีไฟก่อนก็ตั้งตกก่อนแล้วกัน
ได้
นะนี่ครับเบอร์บดของเอสเปรสโซ่มันก็จะเขียนตรงนี้ตรงนี้คือเอสเปรสโซ่เพราะฉะนั้นคุณก็หาไปเรื่อยๆหรือเรียกว่าไฟจุดหรือ adjust ไปเรื่อยๆนะฮะมันกดล็อกตรงนี้ครับเดี๋ยวเปิดให้ดูนี่ดูตรงล็อกตรงนี้นะ
ใช่
ถ้าสมมติว่าเรากดล็อกไว้
มันจะหมุนไม่ได้
มันจะหมุนไม่ได้ต้องปลดล็อกก่อนแล้วค่อยหมุนเมื่อกี้เบอร์อะไรนะ
เบอร์นั่นแหละประมาณนั้นแหละ 4.2
ประมาณนี้ 4.2 โอเคแต่ละขั้วแต่ละเมล็ดไม่เหมือนกันนะต้องไปหาการไหลตกเอาเองประมาณนะถ้าไม่อร่อยก็ปรับเบอร์บดไปให้ละเอียดละเอียดมากขึ้นน้ำไหลช้ามันก็ลดเปรี้ยวแต่มากเกินไปมันก็ขม
3.8 ใช่
ส่วนไหลเร็วเกินไปต่ำกว่า30วิมันก็อาจจะเปรี้ยวฝาดโหวง
อืม
เราก็ต้องหารสชาติที่เราถูกใจบอกไม่ได้หรอกเบอร์อะไรเพราะเปลี่ยนกาแฟไม่เหมือนกัน
ใช่กาแฟมีตั้งหลายตัวนะ
เดี๋ยวกดเซตอุณหภูมิก่อนเลยดีกว่ามา
โอเคเดี๋ยวกดเซตอุณหภูมิน้ำกดค้างครับ
อุณหภูมิน้ำ
เป็น CO
CO
ก็เข้าไปปุ๊บ9 94ก็ได้
ตัวนี้เป็นคั่วกลางค่อนเข้ม
ใช่
เป็นแบบสักประมาณ90เลย
90นะ
ยิ่งเข้มอุณหภูมิต้องยิ่งต่ำ
โอเคเราก็กด enter ไปจะตั้ง
โอเค
ใหม่ก็กดค้างอีกครั้งหนึ่งครับ
ก็คือเหมือนกับเลือกไปแล้วอ่ะ
steam
steam
เบอร์ 5 ไปเลย
ขอแรงๆเลย
เบอร์ 5ถั่วต้ม
แรงสุดก็คือเบอร์5 ก็กดใหม่
ปุ๊บกดค้างใหม่เมื่อกี้เราตั้ง
เหมือนตัว
steam ไปแล้วนะ ปุ๊บ แล้วก็มี
Pre-fusion
Pre-fusion ใช่
ผมเอาสัก5วิพอ
5 วิ
Pre นานก็ไม่ดีผมขอ3เลยดีกว่านี่มันกลางค่อนเข้ม Pre นานเดี๋ยวมันขมไป
ได้
ตัวพวกนี้มาเรียนได้ครับถ้าอยากจริงจังกับกาแฟรสชาติอะไรเงี้ยพวกเนี้ยตั้งมั่วไม่ได้แต่ถ้ารู้สึกไม่อร่อยมาเรียนกับครูเก้มีข้อสอน ต่อครับ
ปุ๊บที่เหลือก็จะเป็นการ cleaning แล้วก็ เป็นโหมด sleep mode ละว่าไม่มีอะไรละโอเคก็ตามนั้น
โอเค เดี๋ยวเจาะลึกหมวดอื่นค่อยว่ากันรายละเอียดค่อยตอนนี้เอาที่จำเป็นต้องใช้เปิดกล่องมาแล้วอยากกินเลยหิวกาแฟอ้าว
ได้ จำเป็นก่อน โอเคก็ดูเบอร์บดคร่าวๆตามนี้ก็ได้ครับ
ลองมาดูเบอร์แรกก่อนเลย
3.8
บดมันออกมาก่อนเพื่อให้มันเข้าไปในร่องของเฟืองจริงๆเพราะฉะนั้นเราจะหาเวลานั้นเลยยังไม่ได้เพราะฉะนั้นบดทิ้งก่อนครับ
ใช่
ยังไม่ได้เปิดโถ
ยังไม่เปิดเลย
เปิดด้วยดึงสลักมันออกมาให้เมล็ดมันตกด้านหลังนะครับนี่ตรงนี้
มีลิ้น
เห็นไหม มีลิ้นอยู่ก็ดึงเข้าไปปึ๊บ เปิดก่อน รอบแรกนะทิ้งไว้ก่อน ทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายช่วงแรกดีกว่าหาไม่เจอแล้วก็กดแบบวนไปวนมาหาความอร่อยไม่เจอสักที โอเคครับเราก็แทศูนย์ที่ตัว portafilter หรือด้ามชงเราก่อนเนาะ เราก็ลองมาดูว่า 5.5 เขาเป็น กี่กรัมนะฮะ นี่คือ 5.5 วินะครับผมขอให้เข้ากันก่อนอย่างที่ว่า 9.3 และอีกดอกหนึ่งนะ ดูกัน
เอาออก
เลยไปหน่อย
เลยไปหน่อยเอาออก
ก็
ก็ลด
ลดมา พอไหม
พอ
ไม่รู้
มาไม่รู้ก็ต้องแบบใช่
ก็อาจจะต้องลองดูไปเรื่อยๆผมเอาสัก 5.3 เลยกัน2รอบ แล้วก็เอาออกหน่อยนะครับมีช้อนไหมเอ่ย โอเคเราก็มาเอาออกให้มันได้18กรัมพอดีเพราะว่าเราอยากจะหา perfect shot อะเนาะ
ถ้าจริงๆตาชั่งก็สำคัญ
ขอให้เข้ากันก่อนถ้าอุปกรณ์ไม่ค่อยมีอันนี้ถือว่าน้อยสุดแล้วมีตัวเกลี่ยหน้าหน่อยเพื่อให้กาแฟมันได้สกัดทั่วถึงเนาะให้มันเรียบก่อนอย่างนี้นะ เราก็ค่อยแทมนะครับผม กดนะฮะนั่นนะครับมันจะไม่เบี้ยวถึงมันจะมีการล้มก็จริงนะแต่เราไม่กดอะไรมันเลยมันอาจจะแบบพลิกอยู่แล้วก็ยิงเข้าไปอย่างเงี้ยครับ เรียบร้อย ล้างหัวกรุ๊ปออกมาก่อน1รอบ ประมาณ 1-3 วิเพื่อให้หัวมันร้อนนะครับ
ใส่ธรรมดาพอ
โอเคเนี่ยนะครับ โอเคใส่เข้าไปอย่างนี้เลยแล้วก็เดี๋ยวดูด้านล่างเนาะ
กดค้างก่อน
กดค้างครับผม ตัวนี้จะเป็นการตั้งช็อตเพื่อให้คนอื่นทำตามเนาะ เราต้องการสักประมาณ30วิเนาะ
ได้
ดูจากตรงนี้ อย่างเงี้ยไหลเร็วไปหน่อย30เห็นไหมมันไหลเร็วไปนะ ไหลเร็วไปแล้วมันจะเป็นยังไงเปรี้ยวฝาดโหวงครับผม30เอาให้ละเอียดขึ้นครับผมสำหรับผมอ่ะ หยาบไป ไปทางเลขน้อยก็คือละเอียดขึ้นนะครับไปทางเลขมากก็คือหยาบนะฮะ
ใช่
เมื่อกี้ลงมาสัก2คลิกใช่ไหมโอเคตอนนี้เป็น31คลิกนะครับผม1
โอเค สองคลิก
2 3 4 5อย่าเรียกว่า31เลย 3.1 แล้วกันตัวนี้ถือว่าเร็วไปบางคนแบบกินได้แล้ว ผมไม่ครับ perfectionist เราไม่กินอะไรง่ายๆหรอกดัดจริต คราวนี้เราเปลี่ยนเบอร์บดแล้วเวลาตรงนี้ก็ต้องเปลี่ยนด้วยแต่จริงๆอ่ะแนะนำว่า หาเบอร์บดให้เจอก่อนแล้วค่อยไปตั้งตกก็ได้
ถูกต้องถูกต้องเมื่อกี้ผมตั้งขึ้นมาแล้วเมื่อกี้ 5.2 อันนี้เหลือเป็น 5.5
มัน อ๋อโอเคกลับมา 5.5 นะครับ grind size ที่อยู่ระหว่างเนี้ยมันก็ต้องคงต้องเอาออกด้วยนิดนึง ให้ขี้ฟันเก่ามันออกไปครับนี่คือเทคนิค ซีเรียสแล้วนะอันนี้ซีเรียสเลยเหรอ <laughs> เดี๋ยวแม่บ้านบอกกูไม่ซื้อแล้วมึงเยอะอีกแล้วจริงๆแล้วว่าการทำกาแฟมันเป็นอย่างนั้นแหละถ้าเราจะให้มันอร่อยจริงๆอ่ะ
พิถีพิถันหน่อย
พี่ดีพี่ถันหน่อย ตัวนี้จริงๆเราตั้งสูงต่ำได้อีกไหมฮะให้มันเกาะ
ได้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 
ได้เลยไหมอ๋อได้ด้วยเหรอ
ได้ครับ
อ๋อนี่ไงตั้งตรงนี้
ขยับ
หมุนอย่างนี้นะครับ แล้วมันจะขยับสูงต่ำได้ มันจะได้ล็อกกันไปเลยเมื่อกี้นะ เกิน ตั้งตกเนี่ยบอกแล้วเบอร์บดต้องหาก่อนเราตั้งตกค่อยทีหลัง มาดูเบอร์บดก่อนดีกว่าสำคัญกว่า แต่ มันคือปั๊มอะไร
ปั๊มสั่น
Vibrator
vibration
Vibration <laughs> คิดถึงอะไรเครื่องสั่น
ปั๊มอิตาลีนะ
อ๋อปั๊มอิตาลีนะ
ใช่
อยากดูเวลาด้วยได้ไหม
ได้
ดูน้ำหนักด้วยดีกว่า ตอนนี้เราใช้กาแฟ 18 กรัม
36
ratio ก็1ต่อ2ก็คือต้องคูณเอาไปคูณ 2 18 กรัมน้ำยิวที่ออกก็ต้องได้ 36 ml นั่นเองนะครับ
กดค้างครับ
โอเค กดค้างก่อนนะครับเซต แล้วเดี๋ยวพอได้ 40 ml ใน 30 วิเราก็กดตัดแค่นั้นเองครับ ทำให้มัน balance กันเนาะ โอ้ยคน ดูซิว่าจะได้กี่วิ
ถ้าเอาเร็วกว่านี้เราก็ต้องปรับหยาบกว่านี้อีกนิดนึง
ปรับหยาบกว่านี้หน่อยดีกว่า เพราะว่าตัวนี้ดูแล้วเวลาข้างบน
ใช่ ไป40กว่า
ไปไกลแล้วเนี่ย ยังได้แค่นี้เอง
ปึ๊บผม
36โอเค เอาไหม
เอาใหม่เดี๋ยวเราจะลองปรับตัวนี้นะครับว่าเมื่อกี้สมมุติเราปรับมาเยอะเกินเราก็กลับไปนิดนึง
2อันนั้นแหละ
โอเค
โอเค ตั้งช็อตช่วงแรกจะเป็นอย่างเงี้ยครับ ช้าหน่อย แต่ทำได้เสร็จแล้วก็ยาวเลยทั้งวันเลยให้ออฟฟิศกินให้พ่อบ้านแม่บ้านกิน
ใช่
สมมติว่าเราเป็นลูกเราเซตเก่งแล้วอะเซตไว้ให้คุณแม่คุณพ่อ
บดทิ้งกันนิดนึงก็ได้ เราไปตัดตูดมันออกแล้ว
เอาออกมาก่อน อ๋อรู้แล้วไปโมเล่นนะโอ้โหแต่ว่าต่อไป
ไปโมมา มีขายครับมีขาย
มีขายแบบเขาเรียกว่า bottomless ตูดเปลือยให้
ใช่ อันนี้ไปโมก่อนใจร้อน
ตอนนี้ ที่แถมก็จะเป็นแบบว่าไหลออกทางเดียวกับทาง คู่
single shot ใช่ single shot กับ
โอเค
double shot
แค่ตั้งตกนะเนี่ย มา
โอ้โห
9 โอ้ยพอดีเป๊ะก็ลง เป๊ะนะ
เป๊ะ
อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆนะก็ทำให้เราทำกาแฟได้อร่อยขึ้นเนียบขึ้นจริงๆ ผมเคยลองไม่ทำนะครับคุณไม้ไม่ distributor ไม่เกลี่ยไม่อะไรเลยอะ
เละเละใช่ไหม
ไม่อร่อย
ใช่ไหม
คือมันโหว
มันโหวง
งกว่าจริงๆไอ้ จริงๆผมจะมีเยอะกว่านี้มีเข็มเกลี่ยอีกมี dosing ring เอาให้มันเนียบกว่านี้มันก็จะไม่หกเละเทะขนาดนี้ แต่นี่คือพยายามทำให้ดูว่าขออุปกรณ์แค่นี้ก็ทำกาแฟได้แล้วนะครับล้างหัวกรุ๊ปก่อนนะครับโอเคเรียบร้อยอ่ะมาดูกัน เอาละครับใส่อย่างนี้นะครับแล้วก็นี่เลย ปรับโหมดเป็นหยดน้ำ KC 200 ก็ยังใช้งานได้อยู่นะกดค้างครับผม โอเคสิ่งที่ผมต้องการก็คือ36 ml อันนี้คือซีเรียสนะถ้าสมมติซีเรียสนะแม่บ้านอาจจะไม่ต้องทำขนาดนี้กับผมก็ได้36 ml เวลา30วิครับผม สูตรบรรทัดไฟของผมนั่นเอง
เวลาเรากดหยุดก็คือกดปุ่มเดิม
ขึ้นมาดูข้างบนครับขึ้นมาดูข้างบนได้แน่นอนตัดที่34นะครับผมมันจะได้ประมาณเกือบ36พอดี เวลาถือว่าโอเคนะส่วนตัวผมอะ35จบ30แล้วเวลาข้างบน
โอเคไหม
ประมาณเท่าไหร่อ่ะ
30กว่าอยู่แล้วเพราะว่าอันนี้มัน
มันนับจากตอนน้ำตก
ใช่
ก็ ตีว่าประมาณ35 30ถึง35เวลาตรงเนี้ยไม่เกิน
เนี่ย
มา steam นมโชว์กันเลยดีกว่า เนี่ยเรียบร้อยแล้วเราก็เทนี้ออกมา3ช็อตได้แล้ว
ถูกต้อง
คือเป็นการเซตช็อตตอนเครื่องใหม่ๆแล้วก็ทำอย่างเงี้ยเกือบกับทุกวัน
ใช่ครับ
แล้วถ้าเปลี่ยนกาแฟก็ต้องมาทำด้วย
ใช่
แล้วก็ทำให้คนอื่นทำต่อไปเลยโอ้ง่ายดาย
ใช่
กระจายกระจายขี้ตรงขี้แตกทีเขาเห็นชัด เอามาดูกันเรียนไปด้วยกันเลย อ๋อคุณเอาสูงๆเลยสร้างฟองก่อนทีแรกเลยนะ
ใช่แล้วเก็บให้เนียน
โอเค ไอตอนเก็บเพชรเนี่ยคุณมีเทคนิคไหม
เอาให้ปากมันขึ้นมาบนฟองนิดนึงครับแล้วมันฟองหยาบมันจะหายไป
อ๋อเอาปากไปโดนฟองมันก็คือขึ้นสูงมา
ใช่ใช่ใช่ เนี่ยมันก็จะเริ่มเนียนละ
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เดี๋ยวผมปิด
โอเค
ปึ๊บแล้วเวลาปิดอะครับอย่าให้มันกระแทก
โอ้สวยเลย อ๋อ
ฟองมันจะหยาบ
นี่ดู ก็คืออยากให้มันดึงมันฟลิชแล้วฟองมันจะฟูเอ้ยสวยเลย
ใช่ใช่ใช่ ผมเป็นกำลังใจให้ พี่เชอร์ดีนะเนี่ย
เชื่อดี โอ้โห
นะเต็มดีนะ
ดี
เต็มดี pressure ดีจบแล้ว
จบแล้ว
แล้วไงต่อ
แดกแล้วสิครับ ดื่มอย่างนี้ดื่มทางนี้เลย ว้าว
เป็นไงพอได้ไหม
โหยิ่งกว่าพอได้อีกมันคือ perfect สมบูรณ์แบบเลยในการใช้งานในออฟฟิศ อยู่ที่บ้าน
ใช่
จะแอบทำขายก็ไม่ผิดนะ
ไม่ผิดไม่ผิด
อยากจะลองฝีมือ แอบเปิด LINE MAN เลย
จริง
จริง
คือตัวเนี้ยมันหนึ่งประหยัดไฟสองมันทำง่ายครับแล้วก็
อืม อืมอืมอืม
steam เนี่ยอย่างที่บอกว่าคนไม่เป็น steam เนียนแน่นอน
อ๋อใช่นี่แหละเพราะฉะนั้น
ใช่
ต้องซื้อแล้วแหละ
ต้องซื้อครับ
เหตุผลอันใดถึงไม่ซื้อมันง่ายดายซะขนาดนี้
จริงๆคนที่อยากเริ่มเปิดธุรกิจอะครับ
อืม
ถ้าไม่อยากลงทุนร้านหรือว่าอะไรเงี้ยทำที่บ้าน Grab LINE MAN อย่างที่บอกว่าเป็นตัวเลือกที่ดี
แอบลองฝึกทำดูก่อน
ใช่
และถ้าสมมติว่ารู้สึกว่าขายดีได้ income มาเยอะแล้วก็ค่อยขยับไปเรื่อยๆก็ได้
ใช่
แล้วก็มีอีกตั้งหลายรุ่นที่เราขายเนาะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นวันนี้ขอบคุณมากเลยคุณไม้ที่ได้
ขอบคุณครับ
มาเปิดโลกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้เครื่องเดียวมันก็จบเลยในตัวเดียว
จบเลยใช่ใช่
เนาะ เดี๋ยวไว้พวกเก็บรายละเอียดนะคุณไม้นะ เดี๋ยวจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนึงเกี่ยวกับการล้างเครื่อง maintenance ต่างๆ ดูแลแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆ ที่แบบยิบย่อยไปกว่านี้อีก วันนี้ผมเชื่อว่าได้ของไปเปิดเล่นได้แล้วแหละเรียบร้อย
ก็เดี๋ยวเราค่อยมาดูเจาะรายละเอียดให้มันลึกกว่านี้เพราะว่าเดี๋ยวใช้เวลา ได้ครับ
เสร็จแล้ว ปิดเครื่องได้เลย
ถูกต้อง
ล้างเช็ดหน่อยนะ
ใช่
แค่นั้นเองจบต่อวันครับผมเดี๋ยวค่อยไปเจาะรายละเอียดกันครับ จัดไป แล้วก็อย่าลืมนะครับ Oka Cafe กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ และก็แดกแล้วแซ่